เราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดีๆกันก่อนนะครับ ทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำทีมตำรวจสอบสวนกลางแถลงผลปฏิบัติการเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ แปดสิบสาม ปีครับ เมื่อวานนี้พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB แถลงผลการปฏิบัติโดดเด่นภายใต้คอนเซปต์ CIB Performance Against Crimes ตอกย้ำวิสัยทัศน์มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ แปดสิบสาม ปี ซึ่งภายในงานนะครับมีการเปิดคลิปวิดีโอแนะนำหน่วยงานภายในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจากทั้ง สิบสอง กองบังคับการครับไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการปราบปรามกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกองบังคับการตำรวจทางหลวงและกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษเหล่านี้เป็นต้นครับ พลตำรวจโทจิรภพหรือบิ๊กก้องกล่าวนะครับว่าที่ผ่านมาตำรวจสอบสวนกลางเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะคดีที่มีความสลับซับซ้อนหรือผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องและทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนในวงกว้างซึ่งถือเป็นหน้างานหลักโดยตรงและในรอบปีที่ผ่านมานะครับตำรวจสอบสวนกลางสามารถจับกุมคดีอาชญากรรมทุกรูปแบบที่นับเป็นความเสียหายต่อประเทศชาติมูลค่าเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้เกือบ สองหมื่น รายมีผลการปฏิบัติเป็นที่ประจักษ์ซึ่งเป็นคดีที่ศาลตัดสินพิพากษาแล้วไม่ว่าจะเป็นคดีผอ.กอล์ฟผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนฆ่าชิงทรัพย์ร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าในพื้นที่จังหวัดลพบุรีน่าจะจำกันได้นะครับ
ค่ะ
และตนเองนะครับนะฮะยังมีอีกหลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีฮุบที่ธรณีสงฆ์กว่าสามพันแปดร้อย
อืม
ไร่จังหวัดจันทบุรีและคดีของนายประสิทธิ์เจียวกกและตนเองในนามตัวแทนหน่วยนี้นะครับขอยืนยันว่าปีต่อๆไปตำรวจสอบสวนกลางจะยังคงยึดมั่นปฏิบัติหน้าที่บนหลักของกฎหมายเพื่อกวาดล้างผู้กระทำความผิดเพิ่มความยุติธรรมและบรรเทาทุกข์ของประชาชนให้รู้สึกปลอดภัยมากที่สุดต่อไปด้วยครับ นอกจากนี้พลตำรวจโทจิรภพยังได้มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดพร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดาตำรวจในสังกัดรวมทั้งมอบโล่แด่ผู้มีอุปการะคุณที่สนับสนุนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยดีเสมอมาครับทั้งนี้ตำรวจสอบสวนกลางยังได้รับรางวัล TikTok Awards Thailand สองพันยี่สิบสาม ในสาขา Social Impact Partner of the Year หรือว่า พาร์ทเนอร์ผู้ขับเคลื่อนสังคมดีเด่นแห่งปีอีกด้วยนั่นเองครับ
ครับก็ วันนี้นะครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับก็ถือเป็นวันสถาปนาของตำรวจสอบสวนกลางนะครับซึ่ง ก็ถือเป็นวันสำคัญของพวกเรานะครับเรามีประวัติศาสตร์มาถึง แปดสิบสาม ปีนะครับก็ได้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมามาเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาหน่วยงานพัฒนาองค์กรของเรานะครับให้มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับ เพื่อเป็นเสาหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของประเทศไทยนะครับที่จะดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะครับแล้วก็ไม่เกรงกลัวต่อผู้มีอิทธิพล หรือการทำอะไรต่างๆที่ เราเชื่อว่าประชาชนสามารถพึ่งเราได้นะครับเราสามารถให้ให้ความเป็นธรรมแก้ไขปัญหาทุกความทุกความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้นะครับ ในรอบรอบปีที่ผ่านมาก็มีผลงานผมว่า เยอะแยะมากมายนะครับถ้า มีคนติดตามก็จะเห็นจากจากสื่อต่างๆนะครับว่าเราได้ไป ทำการจับกุมคลี่คลายคดีสำคัญหลายอย่างนะครับรวมถึงไปปะทะกับข้าราชการ นักการเมืองหรือว่าผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆเราก็ทำไปโดยตรงไปตรงมาที่แบบไม่เกรงไม่ไม่ไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลใดๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องตำรวจสอบสวนกลางทุกนายนะครับที่ ร่วมกันมีอุดมการณ์ร่วมกันที่จะ ทำทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ ตามนโยบายที่ว่ามืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนครับตอนนี้ที่ที่ที่จับไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับหมื่น หมื่นหมื่นคนในรอบปีก็ตกประมาณวันละเท่าไหร่นะครับ วันละห้าสิบสามรายต่ออันนี้เป็นสถิติเชิงเชิงตัวเลขก่อนนะครับก็คือ ในหนึ่งปีประมาณหมื่นหมื่นคนหมื่นรายนะครับ ต่อวันประมาณห้าสิบสามรายนะครับอันนี้เฉลี่ยโดยโดยรวมนะครับแล้วในในในกลุ่มนี้ก็เราก็จะดึงคดีสำคัญสำคัญออกมานะครับอย่างเช่น บางคดีที่เราจับไปแล้วแล้วก็มาพิพากษาอย่างคดีผอ.ก๊อฟใช่ไหมครับ คดี สำคัญสำคัญอีกมากมายนะครับคดีบัญญิน คดีพระคมคดีโอ้โหจริงๆมีเยอะแต่ว่าผมอาจจะพูดไม่หมดนะครับก็อยากให้ช่วยลองลองไป สืบค้นในในในหน้าข่าวหรือในอินเทอร์เน็ตดูแล้วกันนะเอ่อตอนนี้เราเราเข้ามาช่วยในเรื่องของการปราบปรามพวก online fraud นะครับก็ ผมก็ว่าเราเราได้จับกลุ่มหนึ่งอย่างเช่น ยึดไปพันกว่าล้านนะครับพันกว่าล้านก็เป็นได้หัวหน้าแก๊งมาด้วยคนจีนนะครับหลายคน ซึ่งอันนี้เราก็มองว่าเป็นเป็นโบแดงอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของสารวัตรซัวซึ่งเราสามารถทลายเครือข่ายสารวัตรซัวไปซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากนะครับยึดทรัพย์อย่างเดียวเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน ล้านนะครับก็ผมว่าก็นี่ก็เป็นเป็นคดีใหญ่ที่ที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนพอสมควรคือตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็เราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่เป็นส่วนกลางนะครับที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านรับหน้างานเป็นด้านๆไปนะครับ เราก็ จะพยายามมองคดีที่มันเป็นคดีใหญ่ที่มี Impact ต่อสังคมนะครับในในทุกๆงานที่เรารับผิดชอบนะครับ เราก็มองว่าเราเป็นเราอยากเป็นเสาหลักของประเทศชาติที่จะดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราจะไม่เอียงไปกับ การเมืองหรือเอียงไปกับผู้มีอิทธิพลใดๆนะครับผมผมอยากให้ ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนครับ